ปัญหากำลังลุกลามบานปลาย และว่ากันว่าจากกรณีบุกบ้านรองผบ.ตร.นำมาสู่การแจ้งความดำเนินคดีเพื่อจับทีมงานและคนใกล้ชิด รวมถึงจะเอาผิดรองผบ.ตร.ส่งผลให้องค์กรตำรวจที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนกันยายนนี้ หลังจากผบ.ตร.คนปัจจุบันจะเกษียณปะทุขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ ประเด็นทั้งใหญ่ทั้งหมดทั้งมวลของเรื่องราวเกิดขึ้นจากปัญหาเดียวกันเป็นแบบนี้ครับ
อ่า
เป็นเรื่องเดียวกันเลยครับ หลังจากนั้นบิ๊กโจ๊กเข้าไปสอบสวนดูแลและกดดัน จนเกิดปัญหาว่าด้วยเรื่องส่วยทางหลวงครับ
ครับ
และกรณีนี้นำมาซึ่งวันที่ 11 กันยา พันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ผู้กำกับเบิ้มใช้อาวุธยิงตัวตายครับ
ครับ
นี่คุณดูนะ
ครับ
กรณีนี้ก็เครียดจากปมนั้นอีกเช่นเดียวกันครับ
ครับ
และหลังจากนั้น บิ๊กโจ๊กเปิดเผยพฤติกรรมของตำรวจแต่ละคนว่าเข้าใครบ้างช่วยเหลือกำนันนกครับ
ครับเรื่องนี้ถือว่าเป็นที่มาของมหากาพย์การขัดแย้งความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับพี่โอ
เปิดแผลออกมาครับส่วยทางหลวงที่เงียบมายาวนานระเบิดตุ่มเลยจากกรณีของกำนันนก
ครับ
ขาใหญ่รถบรรทุกครับ
ถ้าจำกันได้ตอนที่เรื่องนี้กำลังร้อนแรงครับพี่โอ บิ๊กเต่าก็เป็นคนที่ออกมาขอความเป็นธรรมให้ผู้กำกับเบิ้มนะครับซึ่งฆ่าตัวตายไปแล้วแต่ก็ยังถูกตั้งข้อหา ตามไปด้วยเหมือนกัน
เหตุที่บิ๊กเต่าต้องมาสนับสนุนเพราะบิ๊กเต่ารักษาการผู้บังคับการทางหลวงครับ
ทางหลวงครับ
หลังจากนั้นจึงเกิดเหตุการณ์อันระทึกตกใจกันทั้งประเทศครับเมื่อมีการบุกบ้านนายตำรวจใหญ่รองผบ.ตร.ที่ชื่อสุรเชษฐ์หักพานตรงสโมสรตำรวจครับวันที่
ครับ ครับ
25 กันยายน
ครับ
2566 ครับนี่ภาพประวัติศาสตร์เลยใส่บ็อกเซอร์ใส่เสื้อยืดใส่ถุงเท้าออกมาพร้อมกับหมายจับ8นายตำรวจครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นเหตุการณ์บุกจับสถานเมืองครับ วันที่ 27 กันยายนบิ๊กโจ๊กพร้อมลูกน้องคนสนิทแถลงสู้คดีว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวพันกับเว็บไซต์ออนไลน์ 27 กันยานั้น มีการประชุมกตร.พิจารณาการแต่งตั้งใครพี่แบงค์
บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และมอบหมายให้ไปปัดกวาดบ้าน ให้สะอาดลดความขัดแย้งครับตอนนั้น นายกเศรษฐาทวีสินดับไฟในสตช.ให้มันนิ่งทั้งหมดให้มันนิ่งและสั่งการให้ปัดกวาดเช็ดถูบ้าน คือสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้นิ่งสงบสะอาด
ครับ
ทำได้ไหม
ก็ต้องถามประชาชนนะครับว่าตั้งแต่บิ๊กต่อขึ้นเป็นผู้นำองค์กรตำรวจ บ้านหลังใหญ่หลังนี้สวยงามขึ้นหรือยัง
หลังจากนั้นครับมีการแต่งตั้งรองผบ.ตร.เพิ่มขึ้น และมีการโยกย้าย พลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์อาวุโสอันดับหนึ่ง ไปอยู่สมช.ในปัจจุบันครับแต่ไฟ ในสตช.ไม่มอดครับ ในคราวการประชุมเดือนมกราคม 2567 ครับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน พูดคุยทางนโยบายกลางครม.ครับ
ครับ
บอกว่ายังไงต่อไปนี้ในการทำงานข้าราชการระดับสูงทั้งหมด ห้ามมีการต่ออายุข้าราชการที่เกษียณ 2. ห้ามมีการโยกย้าย นอกฤดูกาลครับ ร้อยหลังจากนั้น1วันครับ
ครับ
เลขาธิการคณะรัฐมนตรีส่งหนังสือไปที่สตช.ครับ ดูดีๆนะที่ไหนมีควันที่นั่นมีไฟครับ เลขาธิการ คณะรัฐมนตรีส่งหนังสือไปที่สตช.ชี้แจงเรื่องการรับราชการภายหลังเกษียณอายุครับ อ้างถึงที่ประชุมครม.วันที่ 9 มกราคมเห็นชอบตามที่นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเสนอความเห็นควรให้ถือเป็นนโยบายของรัฐบาลว่า จะไม่มีการต่ออายุข้าราชการที่ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารรับราชการต่อไปภายหลังเกษียณอายุครับ
ครับ
หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นมา
ก็มีหนังสือเวียนนะครับไปถึงสตช.ก็รับทราบกันทั่วหน้านะครับว่า ตำแหน่งต่างๆก็จะไม่มีการต่ออายุรับสนองนโยบายนายกทันควันเลย
มันเกิดอะไรขึ้นมามันต้องมี something wrong ครับ ลึกลับ จากสตช.ปทุมวันครับ บอกว่าหลังจากมีการแต่งตั้งแล้วผบ.ต่อคือต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยจะเกษียณอายุภายในกันยายน 2567 นี่แหละ มีความพยายามที่จะต่ออายุราชการของผบ.ตร.ครับ แต่มติครม.ไม่ให้ต่ออายุราชการครับและนายกสั่งโยกย้าย ห้ามโยกย้ายนอกฤดูกาลครับ มันก็เท่ากับว่าในพื้นที่ของสตช.นายตำรวจชั้นนายพลที่จะก้าวไปสู่ผบ.ตร.จะเหลือแค่3นายครับ 1. พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเกษียณอายุราชการปีไหน
74
2. พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรบิ๊กต่ายเกษียณอายุราชการปีไหน
69
3. น้องสุดท้อง แต่ไม่ใช่คนสุดท้าย พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เพิ่งขึ้นมาเมื่อ ตุลาคมนี่แหละจากผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นมาเป็นรองผบ.ตร.เกษียณอายุราชการปีไหน
69เหมือนกันครับ
เห็นไหมครับอีกคนหนึ่งไกรบุญสวดทรงจะเลตำรวจที่เพิ่งแต่งตั้งมานั่นแหละครับที่จะชิงได้ มันจึงเกิดแรงกระแทกว่าถ้าไม่ได้แบบนั้นขอเสนออีกคนได้ไหม เสนอพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบ.ตร.ขึ้นเป็นผบ.ตร.แต่เป็นการแต่งตั้งนอกฤดูกาลปรากฏว่าทำไม่ได้ครับ
วงสุข ครับ
นี่คือปัญหาทั้งหมดที่นำมาซึ่งปัจจุบันครับ ทำไมเป็นประจวบวงสุขบิ๊กจวบเนี่ยเป็นนายตำรวจที่ตอนนี้รับผิดชอบงานบริหารงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมรองผบ.ศูนย์ปราบปรามคนร้ายข้ามชาติ เป็นนายตำรวจที่กำกับดูแลในพื้นที่ภาคเหนือโดยเฉพาะเชียงใหม่มาทั้งชีวิตครับ
ใช่ครับ
และก่อนหน้านี้ก็เป็นภาค 8 ครับ
ครับคือถ้าจำกันได้พี่โอวันที่คุณทักษิณชินวัตรเท้าแตะประเทศไทย บิ๊กจวบเนี่ยแหละก็เป็นคนที่รับผิดชอบอารักขาขบวนของคุณทักษิณในการนำตัวไปยังสถานที่ต่างๆ
กำหนดเส้นทางโดยรับมอบหมายอำนาจจากผบ.ตร.ขณะนั้นคือพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์
ครับอดีตผบ.ตร.
อดีตผบ.ตร.ให้ไปดูแลครับบิ๊กจวบสนิทกับใครไม่ต้องพูดถึง
ครับ
เยาวภาชินวัตรทักษิณชินวัตรแพทองธารชินวัตรสนิทสนมแน่นอนครับ
ครับ
ตอนนี้ในสตช.จึงบอกว่า จะ สงบหรือไม่มันอยู่ที่สองคนนี้ครับ สองคนนี้หนึ่งคือผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุขวิมล สอง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับสองรายเจอมรสุมรุมเร้าเหมือนกันผบ.ตร.ก้าวสู่ตำแหน่งได้1 ปีขึ้น1 ปีขึ้น1 ปีขึ้นแต่มาเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องส่วยทางหลวงครับ ส่วนบิ๊กโจ๊ก เป็นนายตำรวจที่ขึ้นมาด้วยอายุน้อยมาก46 ปีขึ้นผู้บัญชาการ48 49 ปีขึ้น ผู้ช่วยผบ.ตร.และก้าวขึ้นเป็นรองผบ.ตร.เจอคดีอะไรครับเจอคดีว่าด้วยเรื่องมินนี่พร้อมกับลูกน้อง5 นายครับ และตอนนี้กำลังเจอมรสุมว่าด้วยเรื่องของ แรงกระแทกทั้งในส่วนของบิ๊กเต่าและปปช.ครับ
ครับเท่ากับว่าความขัดแย้งในองค์กรตำรวจสีกากีมันมีเงื่อนไขเรื่องตำแหน่งผบ.ตร.เข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมครับ
ไม่ต้องปฏิเสธกันเลยครับ ทุกกรณีทุกเหตุที่เกิดขึ้น มันนำมาสู่ปลายทางเดียวกันนั่นก็คือการเข้าสู่ตำแหน่งผบ.ตร.ในเดือนตุลาคม 2567 นี้ครับ บิ๊กโจ๊กตอนนี้เจอมรสุม หนักว่าด้วยเรื่องพัวพันกับ เว็บไซต์พนันและลูกน้องข้างกาย ตอนนี้กำลังเป็นพิษครับตอนนี้บิ๊กโจ๊กกำลังเจอมรสุมที่ต้องฝ่าด่านให้ได้ คือถูกแจ้งข้อหาตามปอาญามาตรา 157 ครับฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และกำลังเจอมรสุมอีกตัวหนึ่งก็คือปอาญามาตรา 149 เรียกรับผลประโยชน์โทษจำคุก
ในฐาน ครับ
5 ปีถึง 20 ปีครับ ฝ่าด่านนี้ไปได้หรือคลี่คลายมรสุมนี้ได้ ปลายทางไม่ไกลแต่ถ้าฝ่าไม่ได้แสดงว่าเส้นทางผบ.ตร.เดินไปไม่ถึงครับ และเรื่องราวตอนนี้ความพยายามของตำรวจโดยเฉพาะบิ๊กเต่า
ครับ
ที่จะล้วงคดีกลับมาทำคดีเองถึงมือปปช.เมื่อวานนี้ปปช.มีนัดหมายการประชุมคณะกรรมการปปช.กัน5คนเพื่อพิจารณาว่าจะส่งคดีนี้คืนตำรวจไปสืบคดีต่อหรือไม่ หรือจะรับไว้พิจารณาเองผลปรากฏว่าเป็นยังไง
กรรมการปปช.ท่านหนึ่งไม่ได้เข้าประชุมนะครับก็เท่ากับว่าองค์ประชุมไม่ครบก็ต้องยื้อออกไปก่อน
เห็นไหมล่ะปปช.เลื่อนวาระนี้ออกไปไม่รับคำร้องและจะพิจารณาใหม่ไม่รู้เมื่อไหร่